สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปอนพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดท่าสะต๋อยเนาะอยู่วัดเกตเชียงใหม่นะครับ ถ้าไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นประตูสู่พระพิฆเนศนะครับ นี่เดี๋ยวปอนให้ดู เห็นไหม ไป เดินเข้าไปด้านในนะครับ เดินเข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอพระวิหารเลี้ยวขวามาก่อนนะครับก็จะเจอ คำบูชา พระพุทธชยวุฒิมหาราชนะครับมีแล้วก็มีหลวงพ่อโตแล้ว พระเจ้าครูบาศรีวิชัยนะครับ แล้วก็ครูบาศรี หลวงพ่อบุญมีนะครับ หลายๆองค์เลยนะครับ นี่นะครับ ให้บูชา นี่นะครับเพื่อนๆจะได้บูชากันนะครับ ถัดมาข้างก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ ครับ โอเคครับ องค์พระพิฆเนศไปเดี๋ยวพาไปมุมอื่นต่อนะครับหลังจากเราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เข้าไปดูด้านในกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างๆพระวิหารนะครับ เห็นไหม พระวิหารก็จะปิดประตูอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมพระวิหารสวยไหม สวยเนาะ หมาเห่าเยอะนะครับเดี๋ยวหมาจะกัดหรือเปล่าเนี่ย หลังจากเราดูพระวิหารเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับพระวิหาร ข้างหลังจะมีโรงเรียนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระอุโบสถเก่าเนาะ ก็ซึ่งปิดก็ไม่ให้เข้าอยู่ดี นี่นะครับ หลังจากเราดูพระอุโบสถเก่าเรียบร้อยนะ อันนี้ก็จะเป็น พระพุทธเจ้าตนหลวงทันใจนะครับ หรือว่าพระเจ้าทันใจนั่นเองเนาะ นี่นะครับ ตอนให้ดูชัดๆ ก็จะอยู่ข้างๆเจดีย์ทองนะครับ นี่องค์พระเจ้าทันใจนะครับ หลังจากเราไหว้ขอพรองค์พระเจ้าทันใจเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นองค์เจดีย์ท่าทองเป็นสีทองนะครับ ก็จะ ล้อมรอบแท่นขาวๆนะครับ เห็นตรงนี้ก็เป็นพระวิหารเนาะที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับ ซึ่งวิหารก็ปิดเนาะ วัดท่าสะต๋อยนะครับ อยู่ตรงวัดเกตเนาะ ตรงนี้ก็จะมีสนามเด็กเล่นเพราะมันอยู่ติดโรงเรียนนะครับ วันนี้โรงเรียนน่าจะมีงาน นะครับ ตรงนี้เป็นเจดีย์ก็จะเข้าไม่ได้เลย ล็อกไว้นะครับ เนาะ เห็นไหม สวย ตรงขอบหน้าต่างก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปเที่ยววัดสะต๋อยปอนขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับสวัสดีครับ